และนี่ก็เป็นเกมที่มีคนขอมานานแล้วนะคือระบบร้านค้านั่นเอง <laughs> โอเค ในรูปแบบของเกมนะครับพอกดเข้าไปหน้าแรกก็จะมี New Game กับโหลดเกมเนาะผมจะกดโหลดเกมไปก็แล้วกัน ตอนนี้ผมก็จะมีเหรียญอยู่แล้วนะ 308 เหรียญ มีคูณ 2 อยู่ 5 อัน เกมเนี้ยเนี่ยถ้าเรากดเหรียญก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับพอเรากดไปที่ shop นี่คือหน้าที่ของเหรียญ <laughs> ก็คือเอามาซื้อ เราก็สามารถซื้อคูณ 2 ได้ พอซื้อคูณ 2 ไปกดเหรียญมันก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วใน shop เนี่ยก็ไม่มีแค่คูณ 2 นะ มันจะมี skin ด้วย มี skin อยู่ 2 ตัว ถ้าตังเราพอเนี่ยเราก็สามารถซื้อมันได้นะ skin ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะถูกล็อกไว้จนกว่าเราจะซื้อ ความสามารถของ skin ก็คือ ถ้าเราใส่มันเนี่ย กดเหรียญมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ <laughs> มันก็มีเท่านี้เลยเกมเหี้ยเลย โอเค ส่วนตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น continue คือกลับไป มี setting ด้วย มี setting สำหรับ auto save นะ auto save คือมันจะเซฟไปเรื่อยๆ พอเราปิด auto save ปุ่มนี้ก็จะมีประโยชน์คือปุ่มเซฟเกม แล้วก็เปิด auto save ไว้เนี่ย ผมขี้เกียจมากดตรงนี้ ถ้าไม่เปิด auto save ไว้นะ เกมมันจะไม่เซฟจนกว่าเราจะไปกดเซฟนะ โอเค เดี๋ยวกดไปเรื่อย 1,000 แล้ว ครบ เราซื้อได้ต้น skin เนี่ยผมตั้งให้มันซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น พอได้ skin แล้วไปที่ skin แล้วก็กดใช้เลยเห็นไหมมันจะปลดล็อกให้อัตโนมัติ พอกดตัวตังค์มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นเร็วมาก <laughs> ผมก็ไม่ได้ทำเยอะนะ แค่ทำแบบเป็นให้ระบบซื้อของที่เราพอเข้าใจ โอเค เกมนี้ก็จะเป็นเกม ในเกมนี้เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการกดแล้วตังค์เพิ่มขึ้น การเซฟ การซื้อของ การติดตั้ง skin การล็อก skin อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีการเซฟเนี่ยโอเค คงจะเท่านี้แล้วมั้ง ไปเริ่มกันเลย